ประมาณสองร้อยห้าสิบกิโล
เตรียมกลับบ้านพี่น้องเตรียมกลับบ้าน ผ่านมาเตรียม เบื้องหน้าเจ้าของจะบานนี้ ปึ๊บบรรยากาศตอนเช้า บ่ปิดมันกระจกนั่นน่ะมัน
แล้วก็
ฝนตกอยู่ติ
ว่าได้หรอ
กระจกมันไล่ บรรยากาศสดๆครึ้มฟ้าครึ้มฝน เดินทางกลับบ้านพี่น้องเดินทางกลับบ้าน เดินทางกลับบ้านจุดหมายบ้านหนองแวงม่วงครับ
ตอนเที่ยง
ตำบลกุดโดน อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์
นัด เขาตอนเที่ยง
บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง เดินทางกลับบ้านอยู่ ชีวิตต้องเดินทางพี่น้องเดินทางตลอด
อีกแล้ว
ถ่ายทำต่อพี่น้อง กลับบ้านพี่น้องกลับบ้าน เติมน้ำมันเสร็จก็กลับบ้านเลย
เด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย ไม่ต้องนึกอายเป็นลูกผู้ชาย ต้องกล้า
ขณะนี้เวลา
ไปตะแบ
เก้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีพี่น้อง
ลา ร่างกายไม่ไหวก็ต้องอาศัย ยกยา มีคู่นอนอ่อนกว่าต้องหายา บำรุง มีเมียเด็กเขาข่าวเล็กๆบางบาง ต้องคอยระวังเพราะ